เทศบาลลาดยาวนะคะ เร่งทำคันดินกั้นน้ำป้องกันน้ำป่าจากแม่วงก์ล้นคลอง สาธารณะร่วมชุมชนพร้อมบล็อกท่อระบายน้ำก่อนตั้งเครื่องสูบน้ำค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เร่งนำกระสอบทรายบรรจุทรายจำนวน 400 ใบทำแนวป้องกันน้ำเลียบคันคลองบ้านหัวยางหมู่ที่ 6 ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำสุดของชุมชนในเขตเทศบาลตำบลลาดยาว และเกิดปัญหาน้ำเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนค่ะ
ทางด้านของนายสุภาพศักดิ์สัจจานะคะ นายกเทศมนตรีตำบลลาดยาวค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะ ว่าก่อนหน้านี้ค่ะได้ทำการขุดลอกสิ่งกีดขวางทางน้ำในลำคลองไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาค่ะ มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ ในพื้นที่อำเภอแม่วง ส่งผลให้เกิดน้ำป่าหลากเข้าท่วมพื้นที่นะคะ ในเบื้องต้นค่ะจึงได้ทำแนวป้องกันน้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำก่อนที่จะขยายวงกว้างเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชน และก็พื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอ ในขณะเดียวกันค่ะก็ได้เร่งให้เจ้าหน้าที่นะคะทำการบล็อกท่อระบายน้ำทิ้ง พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่นั่นเองนะคะ